สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Tower Defense นะครับ แต่เป็น Tower Defense ของ Skibidy Toilet นะครับ ในที่สุดนะครับท่านผู้ชม map นี้มันก็มาถึงสักทีนะครับ อ่า คือจริงๆคือผมคาดเดาไว้แล้วแหละเออว่ากระแสของ Skibidy Toilet นั้นดีมากๆเลย ต้องมี map Tower Defense มานะครับ แล้วปรากฏว่ามันมีจริง ๆ ด้วย ผมก็ไม่พลาด map นี้เลยนะครับ เพราะว่าผมนั้นเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแบบ Tower Defense มากๆเลยนะครับ เล่นแบบเล่นจนจะเบื่อเลยนะเออวันนี้เราอยู่กับ map Toilet Tower Defense นะครับ เดี๋ยวเริ่มเกมกันเลยนะครับอ๋อก่อนจะเริ่มเกมนะครับ เกมนี้มันมีโค้ดด้วยนะครับ ตรงหน้าอัปเดตนะครับอ่าถ้าใครเข้ามาแล้วมันจะแจกโค้ดนะครับ แล้วคือที่ใส่โค้ดมันอยู่ตรงไหนวะไปนึงเพื่อนขออนุญาตดูก่อนนะครับท่านผู้ชมอ๋อนี่ไง อยู่ตรงนี้อ่า auto skip ใช่ไหม auto skip นะครับ ถูกหรือเปล่าวะ เฮ้ย ได้นะได้ฟรีสองร้อย gem ว่ะ โอเค มาสุ่มตัว unit ก่อนนะครับ สุ่มได้ไหมวะ นี่ไง summon unit น่ะ เฮ้ย มันจะมีเป็นเวลาด้วยวะ เฮ้ยเยเค ได้หลาก Tv man แล้วก็ Titan Tv man สุ่มมา oh my god แม่งมีแอนิเมชันการเปิดตัวโคตรเท่เลยนะผู้ชม แม่งไม่มีเอฟเฟกต์หาอะไรเลยแล้วนึงขอเปิดเสียงเพลงก่อนนะครับ เปิดมา โอ้โหได้ basic เออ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  basic นี่มันอะไรโอ้แม่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ยแต่ว่าผมได้ Large Speaker Man นะครับท่านผู้ชมได้สิบห้าเปอร์เซ็นต์ว่า สวยสวยเปิดมาก็ดวงดีละเออต้องอย่างนี้ดิมาลุย กดห้าเหรอเฮ้ย หวัดดีเจ้าแมวเหมียว แกอยากเล่นกับฉันไหม ฉันน่ะ แบกได้นะ ฉันมี Titan Speaker Man Large Speaker Man หรือว่าไททันวะ มันชื่ออะไรวะ Large Speaker Man เออ นั่นแหละ เอาแมวเหมียวมา มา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 โอเคก็มาแล้วนะท่านผู้ชมเสก Titan Speaker Man มา เปิดมา ทำอะไรได้วะ โอ้โห วง เอ โอ อี ว่ะ ใกล้เกิน ตัวสู้ดิ What the heck นี่มันอะไรเนี่ย นี่มึงตบแบบตบกระบาลแย่เลยอ้าวสตึกอ้าวสตึกอ้าวสตึกอ้าวนี่อ่ะ ต่อไปลองตัวนี้ดู ตัวนี้ผมเพิ่งสุ่มมาได้ไหมวะ เป็นตัวนี้เปล่าวะ มันวางยังไงวะ อ๋อนี่ไง เป็นผู้หญิงเหรอ อ่า เอ้ยเอ้ยหยอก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 มาอัปเกรดต่อไป อัปเกรดอีก damage สองร้อยว่ะ ถ้าอัปเกรดต่อไปนี้จะใช้เงินประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ damage จะเพิ่มมาประมาณ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ cooldown การโจมตีจะลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Attack Rate Radius นะครับ <laughs> Radius นี่คืออะไรวะ จะบวกเป็น สี่จุดห้า นะครับ น่าจะเป็นวงในการโจมตีนะครับท่านผู้ชม อ่า โอเค โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงขอวาง Speaker Man อีกตัวหนึ่งก่อน เฮ้ย มันมีตัวเร็วว่ะ มาดิ มาดิ ขอตบกระบาลแยกก่อน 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 วางอีก วางอีก วาง ขอตบกระบาลแยกก่อนหืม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 เอ้ย งี้ดิ แม่ง เอ้ย แม่ง เอฟเฟกต์การโจมตี แม่งโคตรกากเลยนะผู้ชม <laughs> แม่งเล่นไม่ทันไรแม่งก็ด่าเกมละ ผมนี่มัน สั่วจริงๆเลยท่านผู้ชมเนี่ยกูไม่มีเงินไม่พอว่ะ โอเคตบมันตบมันเออสวยตบตบ damage แม่งเท่าไหร่วะ damage ประมาณสองร้อยว่ะ ตบได้ไหมวะ Spider-Man Toilet มาว่ะ โอเคอัปเกรดตรงนี้อีกนะครับชิบหายแล้วไงเงินไม่พอเงินกูก็พอเลยเหรอเออนี่ไงพอละตบมัน ตบกระบาลแยกดิตบมันเออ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 แล้วก็แพ้แม่งเอ้ยไอหมอนั่นแม่งก็ไม่ช่วยกูนะแมวเหมียวมึงทำมาหาอะไรวะ แม่งเอ้ยเดี๋ยวมีเงินประมาณเก้าร้อยแต่มึงไม่ช่วยกูนะ ดูดิแม่งมันจะเข้าฐานแล้วเนี่ยเออนี่ไงเมียวเหมียวเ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 มียวการที่คุณจะชนะเกมนี้ได้นั้นคุณต้องมีตัวละครที่โหดมากเลยแล้วตัวละครกูโคตรกากเลยว่ะตรงนี้ไปได้ไหมวะโอเคได้อยู่พอจะตบกระบาลได้อยู่เฮ้ยอย่าให้มันเข้าตรงนี้นะไม่งั้นเราซวยหมาเนี่ยเลยตบมันดิ ตบห่าอะไรของมึงวะอัปเกรดอัปเกรดก็ไม่ได้อีกโอ้ เกมนี้ไม่มีตัวปั๊มเงินหรือเปล่าวะ เออตบมันเอออย่างงี้ดิโอ้ แม่เหมียวมึงทำห่าอะไรของมึงวะ ห่ามเอ้ยแล้วมึงก็ไปอัปเกรดเนี่ยตัวมัน ตัวมันดิ เน็ตกูช้าหรือเปล่าวะโอ้ my god เน็ตกูโอ้โหชีวิตโคตรลันทดว่ะนอกจากแมวเหมียวจะไม่ช่วยกูละเน็ตกูก็ยังช้าอีกเฮ้ยกลับมาเหมือนเดิมละ แล้วก็เราจะแพ้ในเร็วๆนี้ ผมว่าน่าจะถึง wave ที่แปดว่ะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยได้อยู่นะตัวมันเออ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 มันจะเข้าฐานแล้วแล้วเออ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 อย่างงี้ดิโอ้แม่งเอ้ยไอแมวเหมียวมันทำปัญหาอะไรของมันวะ มึงเฮ็ดหยังของมึงนี่มึงเฮ็ดหยังถึงตัวละครมึงจะเป็นแมวเหมียวนะแต่กูจะตบกับบ้านมึงนะโอ้โหแม่งวิ่งเร็วเหมือน The Flash เลยว่ะหวังว่าเราเราน่าจะรอดนะไอหมอโอ้ดูดิแม่งทหารแม่งเลเวลหนึ่งหมดเลยนะเออ อัปเกรดประมาณสี่ร้อยห้าสิบมาตบมันตบกระบาลแยกแมวเหมียวมันทำอะไรของมันวะเนี่ยดูดิเงินของมันสองพันแล้วเนี่ยอู้ ไอพาละเอ้ยดูดิโอ้โหโอ้โห ไอ้ก็เจ็บใจแท้เนาะที่บักฮานี่มันบ่สวยไอ้นะอู้เนาะ ไอ้อยากเอากำปั้นนี่ยัดเข้าหน้ามันเลยนี่มาเกมสุดท้ายละไม่ไหวจริงๆนะผู้ชมเออเออเออทำไมมันจะพูดกระกอกเลยวะ อันนี้เนี่ย hard mode ถ้าเราเคลียร์ผ่านก็จะได้ประมาณสองร้อยเหรียญนะครับแล้วก็บวก rare unit นะครับ รี common อ๋อมันจะ common rare unit นะครับกูไม่เล่นกับพวกมึงแน่นอนกูบอกเท่านี้แหละอันนี้คือ starter unit นะครับ easy นะครับ ที่จริงกูก็เล่นไอ้นี่นะเอออ่าเล่นเล่นเริ่มเลยเลยมาโอเค let's go อ่าดูดีเลือดน่าจะน้อยอยู่นะครับอ่า Titan Speaker Man น่าจะตบได้นะเพราะว่าด่านนี้น่าจะง่ายๆนะครับคุณผู้ชม เออชิวๆนะครับเฮ้ยท่านผู้ชมเท่าที่ผมสังเกตมานะครับท่านผู้ชมคือตัวของไทอ่า Large Speaker Man นี่จะเป็นตัวที่ตีเร็วมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในหนังนี้มันตีเร็วหรือเปล่านะครับแต่ว่าในนี้คือตีเร็วมากเลยนะครับท่านผู้ชมคือแบบตบแปะตบแปะตบแปะน่ะดูนะดูนะดูนะ ปากนี่เห็นไหม ปากนี่เห็นไหมแม่งตีโคตรเร็วโอเคโมนั่นเราเราเราน่าจะขายตรงนี้ออกนะแล้วไปซื้อตรงนี้ก่อน อ่ะไปไม่ได้มันกูกูกูเอาผิด เออโอเคมาตรงนี้ อ่าตบ ตบตบตบ ตบหมด ตบหมดตบตบเออตบมันอีกเออเออเอออย่างงี้ดิอย่างงี้ดิแม่งกูโซโล่คนเดียวกูก็ชนะได้นะพูดจริงๆนะอ่าโอเคอัปเกรดต่อไปจะใช้เงินประมาณหกร้อยนะครับผมยังไม่ทันได้อัปเกรดอ่าเลเวลนี้เลยนะครับคุณผู้ชมโอเคเฮ้ยได้เงินหกร้อยละมาโอเคเฮ้ยนี่ไง damage สูงสุดเขาก็ประมาณสี่ร้อยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ attack cooldown ศูนย์จุดห้าวิฮะ ไอเวนตีโคตรเร็ว ศูนย์จุดห้าวิ อันนี้คือจะกี่วิวะสามวิ โอ้โหแม่งเหมือนปล่อยหมัดโอลาโอลาโอลานะ damage ก็แรงตีก็เร็วโคตรโหดเลยท่านผู้ชมบางทีอาจจะมีตัวโหดกว่านี้นะครับแต่ว่า ตัวนี้น่าจะโหดสุดใน ไอ ดี ผมละ <laughs> โหถือว่าโชคดีนะท่านผู้ชมที่ผมสุ่มได้ไอ้ ลา Speaker Man เนี่ยเฮ้ยถึง wave ที่สิบห้าแล้วอ่ะโอ้โหไปกินน้ำมาเร็วจังเลยวะ โอเค ตอนนี้คือผมอัปเกรด ตัวละครทั้งหมด level max แล้วนะครับผมอยากได้ตัวละครที่มันปั๊มเงินว่ะมันมีหรือเปล่าวะน่าจะมีนะครับน่าจะนะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะเอาตัวไหนมาปั๊มเงินนะครับอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดโอเคนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีแค่เท่านี้ก็สามารถผ่านได้แบบ easy easy นะครับท่านผู้ชมแบบ ตัวละ ศูนย์จุดห้า วิเออแต่ว่าตัวนี้ ศูนย์จุดสี่ วิว่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่สิบห้า wave เหรอเอ่อน่าจะยี่สิบ wave นะครับท่านผู้ชมถ้าไม่ยี่สิบ wave ก็ยี่สิบห้า สามสิบนะครับอ่าส่วนมากพวก Tower Defense นี่จะสิบห้าไม่ก็ยี่สิบนะครับอ่ะถ้าสามสิบนี่ผมว่าเกินละเออเกมนึงแม่งกินเวลาชีวิตไปโคตรเยอะเลยโอเคนี่อัปเกรดทั้งหมดแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก วางอีกตัวได้ไหมวะ ไม่ได้วะเอ้ยได้วะ เฮ้ยได้วะวางกี่ตัววะ โอ้โหนี่นี่มึงวางรัวๆเลยได้เหรอเดี๋ยวมึงวางได้กี่ตัวเนี่ยกองกำลังไททันลาร์ค Speaker man แล้วคือก็ต้องเสียเงินมาอัปเกรดมันด้วยนะเรื่อง max โอ้โหแม่งอัปเกรดเรื่อง max แม่งเงินกูตูดเลยโอเคถึง wave ที่ยี่สิบแล้วท่านผู้ชม อ่าเจอฝ่ามืออรหันต์นะครับท่านผู้ชมสายโป๊ป้าโป๊ป้าโป๊ป้าอย่างเงี้ยตายคาที่เลยแม่งเอ้ยอ๋อนี่ไงบอสมาแล้วตบมันโป๊ป้าโป๊ป้าตบมันตบมัน <laughs> เอาไปเลยเอาไปเลยเออเออเอออย่างงี้ดิเออ เฮ้ยลาร์ค Toilet Man วะ เฮ้ย Toilet Man อะไร Toilet Man เฮ้ยบอสมาอีกแล้วอ่ะตบมันอีกโป๊ป้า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 เดี๋ยวอัปเกรดก่อนอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด มันมีตัวไหนอัปเกรดได้ปะโอเคตรงนี้ เจอกูนี่อ๋อชนะแล้วชนะแล้วสวยโอ้ในสุดก็ชนะแล้วโอเคตอนนี้คือเงินของเรามีประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเราจะสุ่มตัวละครขอได้ลาร์ค Tv man ไม่ก็ไททัน Tv man นะ กดไปโอ้ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครที่ชอบมากๆนะครับพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปว่าอยากให้ผมทำ อี พี ต่อไปนะครับถ้ายอดวิวดี คุณคอมเมนต์อยากให้ผมทำคลิปต่อไปก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับท่านผู้ชมผมรู้สึกว่า Tower Defense ก็สนุกดีนะครับ แต่ว่าแอนิเมชันการโจมตีของมันจะจืดๆนิดนึงครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ซีเรียสเกี่ยวกับเอฟเฟกต์อะไรต่างๆ แค่เล่นสนุกๆก็พอแล้วผมว่าน่าจะตอบโจทย์ท่านผู้ชมนะเลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ย มีโซโล่ด้วยว่ะ